สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jutharat Khamkam วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการให้ความสำคัญกับ Customer Experience มากขึ้นนะคะ อย่างแรกเราต้องไปดูกันก่อนเลยว่า Customer Experience เนี่ยคืออะไร Customer Experience เนี่ยมันคือประสบการณ์ของลูกค้า หรือว่าปฏิสัมพันธ์ทั้งหมดของลูกค้ากับธุรกิจนะคะ ตั้งแต่การรับรู้ครั้งแรกไปจนถึงการเลิกใช้งาน ประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย โทรศัพท์ หรือแม้แต่เป็นการติดต่อแบบ face to face ด้วยนะคะ ประสบการณ์ของลูกค้าที่ดีเนี่ยจะสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ก็คือความ loyalty ระหว่างลูกค้ากับแบรนด์หรือว่าธุรกิจนะคะนำไปสู่การซื้อซ้ำเพิ่มยอดขาย และสร้างการบอกต่อ ซึ่งมีปัจจัยหลายประการมากเลยค่ะ ที่ส่งผลกระทบต่อประสบการณ์ของลูกค้าไม่ว่าจะเป็น quality ของสินค้า service ความสะดวกในการซื้อ ความรวดเร็วในการบริการ และความประทับใจในพนักงาน ซึ่งธุรกิจเนี่ยสามารถปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้าได้โดยมุ่งเน้นที่ปัจจัยเหล่านี้เป็นหลัก ซึ่งจะมีปัจจัยอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ การปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้ามีความสำคัญต่อธุรกิจหลายประการดังนี้ 1. การเพิ่มยอดขาย ลูกค้าเนี่ยสามารถมีประสบการณ์ที่ดีกับธุรกิจที่มีแนวโน้มจะซื้อซ้ำมากกว่าลูกค้าที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดี ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วนะคะ การรักษาลูกค้า ลูกค้าที่มีประสบการณ์ที่ดีกับธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีแนวโน้มอยู่กับธุรกิจนานกว่ามีความ loyalty มากกว่าลูกค้าที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดี การสร้างการบอกต่อ ลูกค้าที่มีประสบการณ์ที่ดีกับธุรกิจเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะบอกต่อเพื่อน หรือว่าคนในครอบครัว หรือบุคคลรอบข้างเนี่ยให้มาใช้บริการของธุรกิจของเรา และสุดท้ายนะคะ การประหยัดค่าใช้จ่าย ธุรกิจที่ปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้าเรื่อยๆเนี่ยสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการหาลูกค้าใหม่ได้นะคะ ธุรกิจสามารถปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้าได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจความต้องการของลูกค้า ธุรกิจเนี่ยจะต้องเข้าใจว่าณตอนนี้เนี่ยลูกค้า target ไหนเนี่ยเขามีความต้องการในอะไรบ้างนะคะ และ2เนี่ยมันจะนำมาซึ่งการมอบประสบการณ์ที่ราบรื่น เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยว่าลูกค้าเขาต้องการอะไร เราก็นำสิ่งนั้นไปให้ลูกค้าเนี่ยทุกอย่างมันก็จะ flow เป็นในทางที่ดีมากขึ้น หรือว่าจะเป็นการ train พนักงานนะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้บริหารหรือว่า co-founder เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแลลูกค้าโดยตรง แต่การ train พนักงานให้มีทัศนคติที่ดี วิสัยทัศน์ที่ดี หรือว่าจิตวิสัยที่ดีในการดูแลลูกค้าเนี่ย มันก็จะเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า หรือว่าในปัจจุบันเนี่ย AI หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันมาแรงมาก การใช้เทคโนโลยีในการปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ย ก็สามารถให้ลูกค้าเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย เรามาดูกันว่าตัวอย่างธุรกิจไหนบ้างนะคะ ที่เปิดมาค่อนข้างนาน แล้วก็ยังคงอยู่ แล้วก็สามารถทำยอดขายได้แบบว่า grow up ตลอดตลอดเลยเนี่ยเขามีประสบการณ์หรือว่าใช้กลยุทธ์อะไรในการสร้าง customer experience กัน ตัวอย่างแรกเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Amazon นะคะ ที่ว่าเรารู้จักกันดีในเรื่องประสบการณ์ลูกค้าที่เขาทำมันได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ เพราะว่าธุรกิจเนี่ยมุ่งเน้นที่จะสร้างประสบการณ์ที่สะดวกสบาย แล้วก็มีประสิทธิภาพให้แก่ลูกค้าในทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการ search หาผลิตภัณฑ์ ไปจนถึงการจัดและจัดส่ง แล้วยังมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถติดตามสถานะของสินค้าเนี่ยที่เขาได้ทำการสั่งไปว่ามันอยู่ที่ไหนแล้ว แล้วก็ค้นหาผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาสนใจ แล้วก็ติดต่อกับฝ่ายบริการลูกค้าได้อย่างรวดเร็วเลย อีกธุรกิจหนึ่งที่พูดไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ Starbucks นั่นเอง Starbucks เนี่ยเราจะรู้เลยว่า กาแฟเขาค่อนข้างที่จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยเขาก็ยอมที่จะจ่ายเพราะว่าเป็นธุรกิจกาแฟที่เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องประสบการณ์ของลูกค้า เพราะว่าเราจะเห็นว่าเวลาเราเดินไปที่ร้าน Starbucks เนี่ยก็จะเห็นคนมาทำงานหรือว่ามาทำการบ้านหรือมาคุยงานกันใน Starbucks ได้เพราะว่าเขาอำนวยความสะดวกในตรงนี้ด้วย แล้วก็พนักงาน Starbucks เนี่ยเขาได้รับการ train มาอย่างดี เพราะฉะนั้นเขาจะค่อนข้างที่จะ nice กับลูกค้าในทุกๆระดับด้วย ซึ่ง2ธุรกิจที่ยกมาเนี่ยเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของธุรกิจทั้งหมดที่ประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเราก็จะเห็นว่ามันมีธุรกิจหลายธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จ ซึ่งเขาให้ความสนใจแล้วก็มุ่งเน้นพัฒนาเกี่ยวกับ customer experience มาก เพราะว่าเขาเห็นว่ามันสร้างคุณค่าของเขา สร้างคุณค่าให้กับแบรนด์ของเขาได้มากมายมหาศาลเลย ซึ่งจากการทำ research มาเนี่ย เรามาดูกันว่าแนวโน้มของ customer experience ในปี 2025 เนี่ย มันมีอะไรบ้างหรือว่าจะไปในทิศทางไหนก็มาดูกันเลยนะคะ อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะว่าเทรนด์ AI เนี่ยค่อนข้างที่จะมาแทรกแซงในทุกๆธุรกิจของเราในปัจจุบันนะคะ ซึ่ง AI เนี่ยเขาก็สามารถมาช่วยเราในการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าด้วย ไม่ว่าจะเป็นการประสานงานร่วมกันกับ AI แล้วก็ customer experience นะคะ ในการสร้างปัญญาประดิษฐ์เนี่ยที่มีบทบาทสำคัญมากในภาคธุรกิจ แล้วก็ customer experience เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในสาขาที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด AI เนี่ยสามารถช่วยปรับปรุงธุรกิจ แล้วก็ประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการบริการลูกค้าแบบ real time การตอบคำถามของลูกค้าได้ทุก 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็การทำนายความต้องการของลูกค้าในอนาคตด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยก็จะมีการเก็บ Data แล้วก็สามารถถ้าเป็นพูดเป็นภาษาเราคือก็สามารถวาดกราฟไปได้เลยว่าเทรนด์มันจะไปในทิศทางไหน หรือว่าการจะเป็นการให้ความสำคัญของลูกค้าในแต่ละราย การมาทำ persona ลูกค้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญว่าในแต่ generation เนี่ยแต่ละภาคแต่ละส่วนเนี่ยลูกค้าเนี่ยมีความต้องการอะไร เราก็จะได้ปรับปรุงประสบการณ์ที่เหมาะกับความต้องการเฉพาะของพวกเขา เพื่อให้ธุรกิจเนี่ย มันสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าในปัจจุบัน หรือว่าจะเป็นการให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของลูกค้า เราก็จะเห็นว่าจะมีคอนเทนต์ต่างๆ มากมายของแต่ละแบรนด์นะคะ ที่จะให้ลูกค้าเนี่ยมาเข้าร่วมกิจกรรม เพื่ออาจจะมี voucher ให้หรือว่ามีของขวัญมี gift set อะไรให้ต่างๆ เพื่อสร้างแรงเคลื่อนไหวให้กับแบรนด์ด้วย แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าแบรนด์ก็ใส่ใจในประสบการณ์ใหม่ๆของลูกค้า และเรื่องสุดท้ายที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือความเป็นส่วนตัวนะคะ การให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวเนี่ยซึ่งลูกค้าในปัจจุบันเขาค่อนข้างที่จะ concern เรื่องนี้มากขึ้น เพราะว่าธุรกิจที่เคารพความเป็นส่วนตัวของลูกค้าเนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าธุรกิจที่ไม่เคารพความเป็นส่วนตัวของลูกค้า ซอฟต์แวร์ Customer Experience เนี่ยสามารถช่วยธุรกิจเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของลูกค้าได้ ซึ่งแนวการพัฒนา Customer Experience เนี่ยก็สรุปมาง่ายๆด้วยกัน 4 ประการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับฟังก็คือการสอบถามความคิดข้อเสนอแนะจากลูกค้า เข้าใจวิเคราะห์ข้อมูลทำความเข้าใจของลูกค้า แก้ไขปรับปรุงสินค้าบริการและกระบวนการทำงานให้ตรงใจกับลูกค้า และข้อสุดท้ายนะคะ การพัฒนาการสร้างประสบการณ์ที่ดีประทับใจเนี่ยเกินความคาดหมาย ธุรกิจที่ให้ความสำคัญกับ Customer Experience เนี่ยเปรียบเสมือนการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าจะสร้างผลตอบแทนในระยะยาว ดึงดูดลูกค้า เพิ่มยอดขาย รักษาฐานลูกค้า และสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ